สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมารีวิวกระดานเทรดเจ้าดังอย่าง Maxbit นะครับเป็นกระดานเทรดจากทางเครือปั๊มน้ำมัน พี ที หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็กระดานเทรดนี้ได้รับการรับรองจากทางกลตไทยด้วยนะครับทำให้เราใช้งานสบายใจหายห่วงนะครับซึ่งฟีเจอร์เด็ดๆในปีนี้ก็มีเต็มที่เลยนะครับสำหรับ Maxbit ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน DCA นะครับรวมถึงฟังก์ชัน Grid Trading นะครับและจะบอกว่าฟังก์ชัน Grid Trading เนี่ยเจ๋งมากๆนะครับสามารถที่จะเปิดได้พร้อมกันหลายๆเหรียญเลยนะครับแล้วก็สามารถดูได้เลยว่าในแต่ละ grid เนี่ยทำเงินไปเท่าไหร่ โอ้โหเรียกได้ว่าสะดวกมากๆ และที่สำคัญบอกได้เลยว่าใช้งานง่ายมากๆนะครับใครที่ชื่นชอบในการเทรดแต่บางทีอยากจะปล่อยให้มันทำงานเอง ผมว่าวันนี้น่าจะได้ไอเดียได้ประโยชน์กันนะครับ แล้วก็ใต้วิดีโอนี้ผมจะใส่ time stamp เอาไว้นะครับเผื่อถ้าใครอยากจะเข้าไปดูเนื้อหาต่างๆ แบบ skip skip ไปนะครับจะได้ตรงตามที่ใจต้องการนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยโอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเรื่องแรกกันก่อนนะครับก็คือการซื้อขาย spot แบบ quick นั่นเองโอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการซื้อขายเหรียญที่ทางแพลตฟอร์ม Maxbit นะครับถือว่าปี สองพันยี่สิบห้า นี้หน้าตาของแพลตฟอร์ม Maxbit สวยงามขึ้นเยอะมากๆนะครับถ้าเราดูเนาะเมนูด้านขวามือนะครับก็จะมีหมวดหมู่นะครับให้เราสามารถซื้อขายได้อย่างง่ายๆนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาลองทำการซื้อเหรียญกันนะครับก็ให้เรากดคลิกไปที่ Quick ตรงนี้นะครับแล้วก็ทดลองซื้อนะครับในที่นี้ผมจะลองซื้อไปเลยนะทั้งหมดที่มีนะครับก็คือประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย เนาะกดซื้อไปนะครับยืนยันเสร็จเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับพอเราเข้าไปที่กระเป๋าคริปโตของเราเนี่ยก็จะมีเงินนะครับที่เป็นคริปโตเนาะสำหรับบิตคอยน์อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับมูลค่าก็ประมาณสัก เจ็ดพันเจ็ดร้อย แล้วก็มูลค่าทั้งพอร์ตเนี่ยก็มีอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับก็จะมีเป็นเงินไทยเหลืออยู่นิดนึงนะครับอ่ะก็แค่นี้เองดูง่ายมากๆนะสำหรับตัวกระเป๋าหลังบ้านของทาง Maxbit ทีนี้สมมุติถ้าเราต้องการจะขายทำยังไงนะครับก็กดไปที่ซื้อขายตรงนี้ก็ได้นะตรงกระเป๋าบิตคอยน์ตรงนี้นะฮะซื้อขายครับหลังจากนั้นก็เลือก Quick เหมือนเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกฝั่งขายแหละนะครับขายเท่าไหร่สมมติถ้าผมต้องการขายหมดเลยนะฮะนี่เลยเนาะจำนวน ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับจากนั้นกดปุ่มขายครับเสร็จเรียบร้อยยืนยันเรียบร้อยนะครับแค่นี้เองง่ายมากๆนะสำหรับการใช้งานฟังก์ชัน Quick นะครับถ้าเราเข้าไปดูที่กระเป๋าเงินของเราเนี่ยก็จะเป็นเงินบาทแล้วนะครับเห็นป่ะ เจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับเราเหล่านั้นทีนี้จะเราไปดูฟีเจอร์ใหม่ของ Maxbit กันนะครับก็คือ DCA นั่นเองนะหรือว่า Dollar Cost Average นะครับที่จะทำให้เรามีความสุขในการออม Bitcoin ทีนี้สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า DCA หน้าตามันเป็นยังไงนะครับนะก็โอเคสมมติเนาะเราทำการซื้อ Bitcoin ทุกๆเดือนนะครับอารมณ์แบบเงินเดือนออกเราซื้อละ Bitcoin นะครับเดือนละหมื่นแล้วกันตีไปกลมๆนะฮะสามร้อยเหรียญเนาะโอเคซื้อทุกเดือนนะครับย้อนหลังกลับไปสมมติถ้าเราสักหกปีแล้วกันนะครับย้อนหลังกลับไปไกลๆนะหกปีเนาะถ้าเราคำนวณออกมานะครับจะสังเกตได้เลยว่าตอนนี้เราจะแฮปปี้มากน้อยแค่ไหนนะฮะเงินทุนของเรานะครับที่เราลงทุนไป ตลอดเอ่อหกปีที่ผ่านมาเนี่ย ต้นทุนนะ เดือนละหมื่นเนี่ย ประมาณสัก สองหมื่น เหรียญ หรือว่าตีเป็นเงินบาทก็สัก หกแสน กว่าบาทนะครับ แต่ถ้าเราดูในณขณะนี้ฮะ มูลค่ามัน สาม เกือบ สี่ ล้านนะฮะ หรือว่าพูดง่ายเลยว่า return เนี่ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หก ปีฮะ ไม่เลวนะฮะ ใช้ได้เลยนะครับ บิตคอยน์ที่เราจะมีอยู่ในณขณะนี้นะ หนึ่ง บิตคอยน์พอดีฮะ ถ้าเราสะสมในช่วง หก ปีที่แล้ว เดือนละหมื่นนะ สบายๆฮะ แล้วก็ถ้าเราดูต้นทุนของเรานะ เส้นสีตรงนี้ สีขาวๆตรงนี้นะ เส้นตรงนี้จะเป็นเส้นที่บ่งบอกในเรื่องของ เอ่อ ต้นทุนของเราเฉลี่ยนะ เพราะว่าเราซื้อเหมือนกันทุกเดือนเนี่ย ต้นทุนของเราเฉลี่ยมันจะตรงดิก เนียนกิ๊บหล่อๆเลยฮะ ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือว่าจะลงเราไม่สนใจเรา DCA มันไปตลอด ต้นทุนของเราก็จะนิ่งกริกเลยฮะ ถ้าเราดู แล้วก็ถ้าเราดูในเรื่องของพอร์ตของเรานะฮะ นี่พอร์ตของเราตรงนี้นะฮะ ก็จะเติบโตขึ้น เติบโตขึ้นตามราคาบิตคอยน์ที่มันขึ้นไปนั่นเอง ไม่มีปัญหาถ้าราคาบิตคอยน์ลง เราก็มีบิตคอยน์ในการเก็บสะสมเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเราใช้ตังค์น้อยลงในการซื้อบิตคอยน์นั่นเอง ก็จะเห็นว่ากลยุทธ์ในการ DCA ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ happy นะฮะ ลองย้อนหลังกลับไปสัก สาม ปีสินะครับ เป็นยังไงบ้าง ขอดูนิดหนึ่ง สาม ปีนะฮะ เป็นยังไง ถ้าเรา DCA ตั้งแต่ในช่วง สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ช่วง bear market นะ สาม ปีที่ผ่านมาลงทุนเดือนละหมื่นเนี่ย เราจะลงไปแล้วประมาณสัก สามแสน กว่าบาทนะฮะ ตอนนี้พอร์ตของเราล้านหนึ่งนะ ลงไป สามแสน ได้เงินล้านหนึ่งนะฮะ return อยู่ที่ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือพอร์ตของเราที่เติบโตขึ้นสีเขียว พอร์ตเติบโตขึ้น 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 ต้นทุนนิ่งกิ๊ก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าการ set up DCA บน Maxbit ทำยังไง ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ผมชื่นชอบ แล้วก็เพื่อนๆหลายๆคนก็น่าจะชื่นชอบกันนะครับ ก็คือฟังก์ชัน DCA นั่นเองนะครับ หรือว่าการลงทุนแบบค่อยๆทยอยซื้อไปเรื่อยๆ ทุกๆวัน ทุกๆเดือน ทุกๆอาทิตย์ ทุกๆวันที่เท่าไหร่ ทุกๆวันที่เงินเดือนออก อะไรสามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ซึ่งมันจะซื้อเอง auto เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะ ผมว่าเป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับ ฟังก์ชันนี้ DCA นะ แจ่มเลยนะฮะ กดคลิกเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงด้านขวามือเนาะ เขาก็จะให้เราใส่นะครับว่าเราจะซื้อเหรียญอะไร ในที่นี้ผมจะซื้อเป็น Bitcoin นะครับ อืม หรือว่าจะเพิ่มเหรียญอื่นๆก็ได้นะ จะเป็น Ethereum ด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี อะไรก็แล้วแต่ เห็นปะ มันจะแบ่งตามสัดส่วนเลยนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเรามีเงินอยู่ ร้อย บาทนะ ถ้าเราจัดสัดส่วนแบบนี้แสดงว่ามันก็จะซื้ออย่างละ สามสิบสี่ บาท สามสิบสาม บาท สามสิบสาม บาทนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ไปนั่นเอง หรือว่าถ้าใครมองว่าพี่เข้มผมซื้อ Bitcoin เยอะที่สุดก็ Bitcoin ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้เลย อันนี้ผมว่าดีงามนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการ DCA นะฮะ ก็จะเป็นรายสัปดาห์ก็ได้ เราสามารถที่จะเลือกได้เลยว่ารายสัปดาห์เนี่ย เอาวันไหนนะครับ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ มันก็จะซื้อในทุกๆวันในสัปดาห์นั้นๆนะครับ สมมติถ้าเป็นวันจันทร์ อ่ะ กดไปแบบนี้ เวลา กี่โมงนะครับนะก็กรอกไปเลยในที่นี้ผม สิบโมงแล้วกันนะครับจำนวนเงินผมใส่ไปสัก สองพัน แล้วกันนะครับปุ๊บเขาก็จะสรุปคำสั่งซื้อมาให้นะครับนี่รายสัปดาห์นะครับซื้อทุกๆวันจันทร์ตอนช่วง สิบโมงจำนวนเงิน สองพัน บาทนะครับ จบแค่นั้นเอง เรียบร้อยเราก็สามารถดูรายละเอียดในการสั่งซื้อกันได้นะเพื่อนๆตรงประวัติตรงนี้นะครับถ้ามีการสั่งซื้อนะระบบของเขาทำดีมากนะเห็นปะสถานะกำลังดำเนินการนะครับอันนี้โอ้โหแดชบอร์ดหลังบ้านเยี่ยมเลยหรือว่าจะกด pause ก็ได้นะนี่ตรงนี้นะครับ หยุดไว้ก่อนก็ได้ เออเจ๋งมากอ่ะอ่ะสมมติถ้าเรากดหยุดมันก็จะขึ้นว่าหยุดดำเนินการแบบนี้นะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์ที่เจ๋งมากๆนะครับก็คือ Grid Trading นั่นเองตอนนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับนะระบบซื้อขายแบบกำหนดราคาอัตโนมัติรายแรกในไทยนะครับให้บอทมันทำงานแทนเรา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับคนที่แบบขี้เกียจจะเทรดนะครับตั้งค่าเอาไว้แล้วก็ปล่อยมารันไปเลยเดี๋ยวผมจะสอนด้วยนะว่ามันทำยังไงนะครับก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตอธิบายกันก่อนนะครับว่า Grid Trading มันทำงานยังไงนะครับพูดง่ายๆเลยมันก็คือซื้อต่ำขายสูงซื้อถูกขายแพงตาม range ราคาที่เรากำหนดเอาไว้นั่นเองอย่างเช่นตัวอย่างในรูปนี้ก็คืออันนี้คือ low price ราคากรอบด้านล่างอันนี้คือ high price ราคากรอบด้านบนก็คือวิ่งอยู่ในกรอบเนี้ยสินทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรงถูกต้องไหมครับมันก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงสลับไปสลับมาเป็นเรื่องปกตินะครับซึ่งตัว Grid Bot เนี่ยมันก็จะทำงานทำการซื้อถ้าราคามันวิ่งไปฮิตช่องต่างๆที่กำหนดเอาไว้นะครับแล้วเวลาราคามันกลับขึ้นมาเนี่ยไอ้ช่องต่างๆที่ซื้อไปเนี่ยมันก็จะทำการขาย มันก็จะทำการขายคือซื้อถูกขายแพง ซื้อถูก ราคาลงมานะซื้อถูก ขึ้นไปขายแพงหรือว่าดูตัวอย่างรูปนี้ก็ได้นะครับมีอยู่สาม grid เนาะจะได้เห็นภาพกันง่ายๆนะครับ ราคาลงมาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดลงมาเปี้ยงซื้อหนึ่งรอบนะฮะ grid ที่หนึ่งนะฮะลงมาปึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเปี้ยงซื้ออีกหนึ่งรอบนะฮะราคาเด้งกลับขึ้นไป ขายฮะ ขาย grid แรกฮะเพราะว่าได้กำไรแล้วนี่ถูกต้องไหม ราคาเด้งกลับขึ้นไป ขายครับ grid ที่สองก็ขายเรียบร้อยนะฮะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆฮะและสิ่งที่เจ๋งสำหรับ Maxbit นะครับคือหลังบ้านของเขาเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าไปดูในราย grid ได้เลยนะครับว่า grid ไหนๆทำเงิน เท่าไหร่นะครับโอ้โหละเอียดมากๆนะฮะถ้าเราเข้าไปดูเนี่ยเขาจะบอกเลยนะว่าหมายเลขตารางเท่าไหร่นะครับหมายเลขหนึ่งหมายเลขสองที่เราวางเอาไว้อย่างเช่นตัวอย่างนี้ก็คือโอเคช่องหนึ่งเนี่ย ห้าพัน บาทเนาะและในแต่ละช่องเนี่ยมันทำเงินกันเท่าไหร่บ้างแล้วก็สำหรับฟังก์ชันนี้ของ Maxbit นะครับเราไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเปิดแค่คู่เดียวนะครับสามารถที่จะเปิดได้หลายคู่มากๆนะครับมีหลายเหรียญให้เราเปิด grid ได้เลยนะครับอันนี้สะดวกแล้วก็หลังบ้านเนี่ยดูง่ายมากผ่านมือถือผ่านคอมสบายๆเลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว่าวิธีการใช้งานต่างๆการ setup ต่างๆมันทำยังไงไปดูกันโอเคสำหรับวิธีการใช้งาน Grid Trade นะครับก็เราไปที่ Trade ตรงนี้แล้วก็ไปที่ Grid Trade ตรงนี้ได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้เราเข้ามาเลือกเหรียญเนาะว่าเราต้องการที่จะเปิด grid สำหรับเหรียญไหนนะครับในที่นี้ผมก็เลือกเปเป้แล้วกันนะครับก็เลือก time frame สิบห้า นาทีนะครับโอเคทีนี้เราก็จะมาทำการเลือก range แล้วกันเนาะว่าเราต้องการที่จะเทรด range ประมาณช่วงไหนนะครับในที่นี้ผมก็มองว่าราคาเนี่ยก็น่าจะวิ่งหรือว่ามีโอกาสจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้แล้วกันนะครับนะสมมตินะ โอเคก็ให้เราตีเอาไว้แบบนี้เราจะได้รู้นะว่าสูงสุดมันอยู่ตรงไหนต่ำสุดมันอยู่ตรงไหนนะครับเราก็เอาค่าสูงสุดตรงนี้กับต่ำสุดตรงนี้เอามากรอกไว้ตรงนี้นะครับในที่นี้ค่าต่ำสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามแปด นะฮะตีไปกลมๆสามสิบแปดโอเคสำหรับสูงสุดก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สี่สองเก้า นะครับโอเคสำหรับช่องตารางนะครับก็คือช่องตรงนี้นะฮะนี่ช่องตรงนี้ ถ้าใครมีทุนเยอะก็ใส่เยอะใครมีทุนน้อยก็ใส่น้อยนะครับนะเพราะว่ามันจะวางเงินไว้แต่ละช่องนะฮะถ้าช่องมันถี่ๆแสดงว่าเงินที่เราใช้มันก็จะต้องเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ อ่ะผมใส่สักห้าช่องแล้วกันนะครับนะจำนวนเงินก็คือใส่เต็ม max หนึ่งร้อยเนาะโอเคจากนั้นกดปุ่มสร้างคำสั่งซื้อนะครับ โอเคเขาก็จะบอกนะว่าโอเค slippage ศูนย์จุดห้า นะครับแล้วก็จำนวนตารางเนี่ยอยู่ที่ห้านะครับจากนั้นกดปุ่มยืนยัน ปุ๊บ เสร็จแล้วกดตกลงปุ๊บเรียบร้อยทีนี้ถ้าเราต้องการที่จะดูสถานะของเหรียญที่เราเปิด grid เอาไว้นะครับก็ให้เรากดคลิกไปที่ตรงรูปนาฬิกาตรงนี้นะครับแล้วก็กดคลิกไปที่ grid ตรงนี้ เห็นปะก็จะมี grid strategy ที่ผมเปิดเอาไว้อยู่นะครับใครที่อยากจะเปิดเพิ่มเติมก็เปิดได้เลยนะครับนะทาง Maxbit เขาก็มี grid ให้เลือกเปิดเนี่ยหลายตัวมากๆนะครับนะอันนี้ก็แล้วแต่สะดวกได้เลยนะครับแล้วก็หลังจากที่เราเปิด grid นะครับไม่ใช่ว่าเราจะไม่ดูอะไรแต่อย่างใดนะฮะก็คือต้องมาดูนะว่าราคาเนี่ยมันอยู่ใน range ที่เรา วางเอาไว้หรือว่ามันกำลังจะหลุดไปแล้วนะครับในกรณีที่มันหลุดไปแล้วเนี่ยอารมณ์แบบราคาลงมาแบบนี้ แล้วก็หลุดแบบนี้ยังไงต้องปิดก่อนนะครับนะเพราะว่ามันหลุด range ไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ถ้ามันยังวิ่งอยู่ในกรอบก็โอเคให้ grid มันทำงานไปนะครับ grid เนี่ยมันก็จะซื้อต่ำขายสูงอันนี้เป็นสิ่งที่ดีงามสำหรับ grid อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าใครมองว่าพี่เข้ม time frame สิบห้านาทีมันเร็วไปผมขี้เกียจดูอ่ะไปหนึ่งชั่วโมงก็จะใหญ่ขึ้น ถ้าหนึ่งชั่วโมงคุณอาจจะขยับ grid มาแบบนี้เลยก็ได้ ถ้าราคามันวิ่งอยู่แบบนี้ก็โอเค happy นะฮะ อ่ะอันนี้ก็ไปจัดสรร time frame ของตัวเองกันแล้วกันนะครับถือว่าเป็นประโยชน์มากๆสำหรับฟังก์ชันนี้จากทาง Maxbit แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือคู่เทรดบน Maxbit เนี่ยมีทองคำด้วยนะครับหรือว่า Trigger ก็คือ เอ็กซ์ เอ ยู ที ตรงนี้นี่เองนะครับซึ่งก็จะเป็นคู่ pair ยู เอส ดี ที นะครับแล้วก็หลายๆเหรียญก็มีคู่ pair เป็น ยู เอส ดี ที เอาไว้เป็นตัวเลือกให้เลือกด้วยเผื่อถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทอันนี้ผมว่าเจ๋งเลยโอเคครับผมเท่าที่ผมลองใช้มานะครับแอป Maxbit ก็เป็นแอปที่หน้าตาสวยใช้งานง่ายนะครับโดยเฉพาะในปีนี้ถือว่ามีฟีเจอร์ล้นๆเลยนะฮะซึ่ง Maxbit เนี่ยผมก็ใช้งานมานานแล้วเป็นหลักปีแล้วนะครับนะใครที่ยังไม่ได้ดูการใช้งานต่างๆแบบละเอียดก็สามารถเข้าไปดูคลิปก่อนๆกันก็ได้แล้วก็กระดานเทรดเจ้านี้นะครับถือว่ามีการ list เหรียญต่างๆค่อนข้างถี่แล้วก็เยอะมากๆนะก็ถ้าหากใครชื่นชอบเหรียญเล็กเหรียญน้อยหรือว่าเหรียญที่แบบหายากๆหน่อยเราลองเข้าไปใช้งาน Maxbit กันดูผมว่าน่าจะตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกนะครับก็สามารถที่จะสมัครในลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอนี้กันได้เลยผมใส่เอาไว้ให้แล้วนะครับโอเคสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ